อยากจะตามหาเพื่อนแต่เพื่อนส่งโลเคชันมาแล้วไปไม่ได้ไปไม่ถูกหรือเปิดไม่เป็น วันนี้จะมาสอนวิธีการส่งโลเคชันและรับโลเคชันแบบง่ายๆ ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับสำหรับวิธีการส่งโลเคชันหรือพิกัดสถานที่ที่เราอยู่ตอนนี้ ไปให้เพื่อนของเรา และเพื่อนของเราจะเปิดโลเคชันหรือสถานที่นั้นยังไงเพื่อตามหาเราอย่างแรกให้เราทำการอัปเดต ตัวแอป Line ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดซะก่อน ให้เราไปที่ Play Store ถ้าใครใช้ iPhone iPad ก็ไปที่ App Store นะครับ ในที่นี้เป็น Android ก็ไปที่ Play Store แล้วแตะในช่องค้นหาครับ พิมพ์ลงไปว่า line line ถ้าใครเห็นคำว่าอัปเดตแบบนี้กดอัปเดตได้เลยครับ แต่ถ้าของใครเป็นคำว่าเปิดแสดงว่าอัปเดตเรียบร้อยแล้ว เราก็รอในช่วงถัดไปได้เลยครับ ทั้งเครื่องเพื่อนเราด้วยนะครับ ยังไงก็บอกเพื่อนเราด้วยจะได้ตำแหน่งตรงกัน ไปที่ เครื่องเพื่อนเราครับ ไปที่ Play Store แล้วพิมพ์เหมือนกันเลยครับ Line นะครับ มีคำว่าอัปเดตเหมือนกัน กดอัปเดตเลยครับ เดี๋ยวใครใช้ในฝั่งของ iPhone เดี๋ยวครูหนึ่งจะบอกวิธีให้ด้วยนะครับ แต่ส่วนในขั้นตอนการที่ส่งพิกัดแล้วก็รับพิกัดเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ แต่จะบอกในเรื่องของการเปิดฟังก์ชันพิกัดให้มันเรียบร้อยซะก่อนเนี่ย เดี๋ยวจะบอกวิธีให้ด้วย ในขั้นตอนนี้มาดูของ Android ก่อน อันนี้เราก็รอครับ รอให้เขาอัปเดตให้เสร็จก่อน แชร์ไปบอกเพื่อนๆกันด้วยนะครับว่าวิธีการส่งพิกัดเนี่ยก่อนที่เราจะส่งได้เนี่ยแนะนำให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะได้แม่นยำเนี่ยครับ หลังจากที่เราทำการอัปเดตเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นคำว่าเปิดแบบนี้ ถ้าของใครเปิดเข้ามาแล้วอย่างที่คุณหนึ่งบอกข้างต้น ก็คือถ้าเปิดเข้ามาปุ๊บมันมีคำว่าเปิดแบบนี้แล้ว แสดงว่า LINE ของเราเนี่ยเวอร์ชันล่าสุดแล้ว เราก็ไม่ต้องไปกดอัปเดตอะไรทั้งสิ้น เพราะมันไม่มีคำว่าอัปเดต มันมีคำว่าเปิดเห็นไหมครับ อย่างนี้ถือว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วครับ เราก็กดปุ่ม Home พักออกไปก่อนได้เลยครับ พอหลังจากนี้แล้วเรามาทำการเช็คที่เครื่องเราก่อนครับ ว่าที่เครื่องเราเนี่ยได้เปิดฟังก์ชันนี้ไว้หรือเปล่านะครับ วิธีการเช็คปัดลงมาครับ ปัดลงมาเนี่ยครับ ลากลงมาเลยนะครับ เราจะเห็นเครื่องมือทั้งหมดแบบนี้ แล้วให้ปัดหาตัวนี้ครับตำแหน่งบางเครื่องจะเขียนว่า location สังเกตสัญลักษณ์เห็นไหมครับ จะเป็นเหมือนรูปหมุดแบบนี้ครับ และถ้าของใครเป็นสีเทาๆแบบนี้ แสดงว่าถูกปิดไว้อยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวโลเคชันมันจะไม่มีการอัปเดต หรือมันจะไม่แม่นยำ ให้ท่านผู้ชมกดติ๊กให้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยครับ กดเปิดไว้เลย เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็กดออกมาได้เลยครับ ทีนี้มาดูในฝั่งเครื่องเพื่อนเราบ้างครับ เครื่องเพื่อนเราก็เหมือนกันครับ จะต้องเช็ค ให้ดีเลยนะครับ เช็คกัน ก็ปัดหาครับไอตัว โลเคชั่น นี่หรือตำแหน่งจะเป็นแบบนี้ต้องถูกติ๊กเอาไว้นะครับ ถ้าเป็นเทาๆเนี่ยแสดงว่าถูกปิดเอาไว้ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดออกมาเลยครับ ในฝั่งของ iPhone นะครับ ให้เราเซตการตั้งค่าตามนี้ครับ ไปที่ App Store แล้วแตะไปที่ช่องค้นหาครับ พิมพ์ลงไปว่า line กดค้นหา line ครับ กด line ขึ้นมาครับ เนี่ยมาดูครับว่ามีคำว่าอัปเดตไหม แบบนี้มีคำว่าอัปเดตเห็นไหมครับ เราก็กดอัปเดตเลยครับ แต่ถ้าใครเข้ามาแล้วมันมีคำว่าเปิด ก็แสดงว่ามันมีการอัปเดตไปแล้วทีนี้เรากดอัปเดตก่อนนะครับ รอให้เขาอัปเดตให้เสร็จก่อน เมื่ออัปเดตเสร็จแล้วจะมีคำว่าเปิดแบบนี้ แสดงว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ปัดออกไป ไปที่การตั้งค่า แล้วเลื่อนหาแอป Line ครับ เลื่อนไป เลื่อนไปนะครับ เลื่อนไปที่นี่เจอแล้วครับ Line เปิด Line ขึ้นมา เราจะเห็นด้านบนไหมครับตำแหน่งที่ตั้งตัวนี้ครับ กดเข้าไปครับ มันจะต้องถูกเลือกว่าในระหว่างใช้แอปตำแหน่งที่ตั้งตัวจริง กดเปิดไปด้วยแบบนี้ หรือถ้าเกิดว่าใครแบบใช้บ่อยๆ อยากให้มันตรงแม่นยำมากกว่านี้นะครับ ก็เลือกเป็นตลอดเวลาก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกเหมาะสมของท่านผู้ชมเลยนะครับแต่นี้ครูหนึ่งไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเปิดตัวแอปขึ้นมาแล้วก็ให้มันอยู่ในระหว่างแอป แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบกลัวว่าปิดแอปไปแล้วหรือพักแอปไปแล้วเนี่ย พิกัดมันไม่ตรงแม่นยำก็ให้เลือกเป็นตลอดเวลาไว้นะครับ ในฝั่งของ iPhone เนี่ยนะครับ ในฝั่งของ iPhone iPad ก็เซตแบบนี้กันได้เลยนะครับ หลังจากนี้แล้วเราไปดูขั้นตอนและวิธีการส่งและรับกันครับว่าถ้าส่งโลเคชันหรือว่าพิกัดไปแล้วเนี่ยจะรับยังไงไปดูทั้งฝ่ายส่งแล้วก็ฝ่ายรับ เราจะต้องเป็นทั้งคนส่งแล้วก็คนรับด้วยวิธีการส่งให้ไปที่ Line เปิด Line ของเพื่อนเราที่เราต้องการจะส่งวิธีการส่งกดเครื่องหมายบวกครับ เราจะเห็นคำว่าตำแหน่งที่ตั้งเห็นไหมครับ ตรงนี้เราก็กดไปที่ตำแหน่งที่ตั้งครับ เลือกเป็นขณะใช้แอป เพื่ออนุญาตให้สิทธิ์การเข้าถึงที่ตั้งแล้วจะมีแผนที่ขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ยจะมีแผนที่ขึ้นมาทีนี้การที่เราจะทำให้มันแม่นยำ ในจุดที่เราอยู่เนี่ย เราก็มากดตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ที่เป็นวงกลม แล้วก็กากบาทเนี่ยครับ นะฮะแตะไปหนึ่งทีครับ เนี่ยครับระบบมันก็จะค้นหาคำนวณจุดที่เรายืนอยู่แล้วครับ ว่าเรายืนอยู่ตรงจุดไหน และถ้าเกิดว่าเราอยากจะ เลื่อนหมุดนะครับ หรือขยับไปนะจุดที่เรายังไปไม่ถึง อย่างเช่น กรณีที่พวกเราเนี่ยนัดเพื่อนไว้ว่าจะไปห้างโรบินสัน ห้างโลตัส ห้างแมคโคร ห้างอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยครับ แต่เรายังเดินทางไปไม่ถึงเลย แต่อยากจะแชร์ไปบอกเพื่อนก่อนว่าเดี๋ยวเราจะไปห้างนี้ ซึ่งถ้าเราใช้วิธีนี้ไม่ได้นะครับ เพราะตอนนี้เรายังอยู่ที่บ้านของเราอยู่ที่ออฟฟิศของเรานะครับ ดังนั้นเราก็ใช้วิธีการเลื่อนไปก็ได้ครับอย่างเช่นครูหนึ่งจะไปฟาร์มโคนมเราก็เลื่อนไปครับที่ฟาร์มโคนมแบบนี้ครับให้ตรงแบบนี้ และอีกวิธีหนึ่งพิมพ์ไปเลยครับ มาที่ช่องค้นหาตรงนี้ด้านล่างเห็นไหมครับ แตะไปที่ช่องค้นหาพิมพ์ลงไปเลยว่าเราจะไปที่ไหน ในที่นี้เราจะไปที่ โลตัสแล้วกันนะครับ พิมพ์ลงไปคำว่าโลตัส มันก็จะโชว์ให้เห็นครับว่าโลตัสที่ไหนนะครับคุณหนึ่งอยากจะไปโลตัสปากช่อง กดไปงี้ มันก็จะขึ้นมาเป็นโลตัสปากช่องเขาใหญ่ ให้เราเห็น ถ้าเราโอเคปุ๊บ เราก็กดแชร์เลยครับ พิกัดตัวนี้ส่งไปหาเพื่อนเราแล้วครับ ที่เครื่องเพื่อนเราทีนี้เพื่อนเราก็จะเปิด line ขึ้นมาครับ หรือกดตรงเมื่อกี้ก็ได้นะครับกด line ขึ้นมา อันนี้มาในฝั่งของคนรับแล้วนะครับ ก็กดเปิดขึ้นมาครับ ก็ได้พิกัดแล้ว แล้วทีนี้ ตัวคนรับพิกัดก็กดเข้าไปเลยครับ ให้แตะเข้ามาให้เป็นหน้าใหญ่นี้ก่อน แล้วให้ กดไปที่จุด3จุด เห็นไหมครับ มันจะมีจุด3จุดอยู่ด้านล่างเนี้ย กดเข้าไป มันจะมีเมนูขึ้นมาแบบนี้เลยครับ อันนี้ คุณหนึ่งจะให้พวกเรามาเลือกเปิดตรงนี้ครับ เปิดในแอปอื่น กดเข้าไปเลยครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมาให้เราเห็นในหน้าแบบนี้ เมื่อขึ้นมาแบบนี้แล้ว หลังจากนี้ให้มากดเริ่ม แล้วกดอนุญาต แล้วก็เดินทางไปตามพิกัดที่เพื่อนเราส่งมาได้เลยครับ แค่นี้เองนะครับ ในฝั่งของผู้ส่งและผู้รับ นะครับ จะเดินทางยังไงนะครับ ก็ทำแบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ที่ครูหนึ่งสอนเนี่ยครูหนึ่งสอนให้สำหรับคนที่ไม่เคยใช้เลยนะครับ ก็ใช้แบบนี้ได้เลย อย่างที่ครูหนึ่งแนะนำเบื้องต้นนะครับ อย่าลืมอัปเดตซอฟต์แวร์ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ มันจะได้ไปให้ถูกไปให้ตรงแม่นยำมากยิ่งขึ้น ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ให้ครูหนึ่งด้วยนะครับ ครูหนึ่งสอนดีและยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ